เอ้ยพี่น้อง นางเอกของเรื่อง ปาด ดอกใหญ่ขาเหี่ยวเลยสวยเลย เอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนฝนตกแห้ง ก็เลย สีมาเข้าป่าหาเห็ดเบิ่งมื้อนี้พี่น้องว่าสิมานบ่ฝนตกแบบบักแห้งเลยเมื่อคืนนี่ บานนี้ก็เลยให้หมอลำเดชาพาเข้าป่ามามื้อนี้หมานอีกคือเก่าหมานอีกคือเก่าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง เอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง นี่ มาเห็ดผึ่งเขาพี่น้อง เออ เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งขาวเอ้ย ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ยเอาได้อยู่เด้อพี่น้อง
ฝนตกใส่เนาะ
ฝนตกใส่เมื่อคืน
โอ้ ย
อาดพี่น้อง มองเก้ามองเก้ามองเก้า มองเก้า มองเก้ากะมาน อืม เออ นี่
โอ้ดอกใหญ่แห้งเนาะ
ดอกใหญ่งามเลย นี่พี่น้อง
ดอกงามขนาดเลย
ดอกว้ายเห็นโบ่
โอ้พอดีเป๊ะเลย
เอ้ยนี่อีกดอก
โอ้
อืม อืมสองดอกพุ่นนะพี่น้อง กำลังงาม
อือหือ
เฮ็ดผึ่งเขา
นี่
ขันมาเมื่อวานนี่กำลังงามเลย
กำลังลงมาอีก
อืมพี่น้อง อืด
ฝนตกแห้ง้
เอ ย งามๆเลยพี่น้องเฮ็ดผึ่งเขา
เห็ดผึ่งหวานพี่น้องเห็ดผึ่งหวานเอ้ยเห็ดแดงโอ้เห็ดแดงบาน
โอ้ย เฮ็ดแดงกระดอกงามๆพี่น้อง
อือหือสนั่นเลย
วาด เอ้ยนี่นี่นี่
พระเจ้าเจอ
นี่
โอ้พระเจ้าขึ้นหมานเถอะวะ
เอ อ นี่พี่น้อง
โอ้โห
เฮ็ดผึ่งเขาเฮ็ดผึ่งเขา
พระเจ้าขึ้นหมานเถอะวะ
เฮ้ยมาแล้ว
หัก เห็ดแดงนี่เอาคนมาแล้ว
อาดพี่น้อง เฮ็ดแดงเฮ็ดแดง
เห็ดแดง
เฮ็ดแดงพี่น้อง กระตาไม่หมานอยู่เด้อ พี่น้องเฮ็ดแดง เฮ็ดแดงหรือเฮ็ดน้ำหมาก เฮ็ดแดง ใหญ่ๆงามๆ อ๋อมีอีกดอกหนึ่ง ปาด ปาดจีมัน ปาดจีจีจีปาดนี่ก็จีพี่น้อง อืมนี่ นี่นี่เอาได้เอาได้ นี่ เออโอ้ยนี่จีอีก อืม นะพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดแดง ดอกแข็งๆ
เจ้าหมานคัก
เห็ดผึ้งเขา เห็ดเขาพี่น้อง อืม อู้เอาบ่ได้แล้วพี่น้องเปื่อย
ถึงน้ำ
ทาดพี่น้อง เห็ดไข่ ถือฝน โอ้โอ้โอ้ย นี่ ยังดอกแข็งๆงามๆเอาได้อยู่พี่น้อง เออพี่น้อง กาก็ห่อ เออเอ้ย เนี่ย เห็ดไข่ดอกงามๆเลย ดอกตูมงามๆ อืมเห็ดดิน เห็ดขาวดอกงามๆเลยพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง นางเอกของเรื่อง ปาด ดอกใหญ่ขาเหี่ยวเลยสวยเลย เอ้ย เอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อน มีกาดหาเห็ดพี่น้อง มาลำเดซ่าน้ำหนา โอ้ย เสียงอีกา โอ้ย เห็ดไข่ดอกงามๆอีกแล้วพี่น้อง สวยงามมาก ปาดปาดปาดพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
นี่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 มีอีกมีอีกมีอีก ปาดพี่น้องงามบ่ เอ้ย เหมือนแรงเขาสิตำปนเห็ดไข่คือเก่า
อื้อหือ
ปาดพี่น้อง เอ้ยนี่ ปาด เอ้ยเนาะ โอ้ยจะมันอ่อนซ้อนหลาย อืม อืมหยาดกันกับอันโอ้มีอีก หยาดกันกับอัน
กาแฟ
บ่แม่นอันเอียงก็นี่หอยทาก
บ่
เออ หยาดก็หอยทากละตอนนี้พี่น้อง เออ เออ นี่
เอ้ยจนได้ขวดเอานะ
จะได้โจกเขาเออ
โอ้ย
ใต้ขี้ดิน
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยมัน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 
โอ้ยตัวตัวผลเปื่อยพี่น้องเบิ่งจ้ะล่ะ
โอ้ยตัวนั้นเปื่อยเลย
เฮ้ยฝนตกใส่ปาดพี่น้อง
ป้าเอ้ยมันนี่ลืมหินกันนี่
อ้า โอ้ขอเจอเนี่ยได้บัดนี้ พี่น้อง
นี่เนาะ
เออ เออ เบิ่งเด้อ
เฮ็ดเสียวได้
เออ เออ
มือแค่
เออ
ออกมาทีละชิ้นบ่
โอ้ยมันมีสองดอก
บ่
นี่อันนี้ดอกจูมมันพี่น้อง
ดอกตูม
นี่
มีสองดอก เอา
เอามา
เอามันมันมัน
เออ เออ เออ
เอา
เออ
เอาครับครับ
โอ้
เอาครับ
โอ้ย มาคนละตอนเลยบาทนี่
มาเป็นชิ้นส่วนเลย
มาเป็นชิ้นส่วนเลยพี่น้อง
เออว่างแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน
อือหือ
เออมาละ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  โอ้ย แต่เสียดายเด้อพี่น้องแต่ก็ได้อยู่ พี่น้องเด้อเด้อเด้อตัดเฮ้ย
เจ้าพ่อเฮ็ดพี่น้อง
เอ้
เอ้ย
ย เอ้ยงามบ่งามบ่
บื้อ
เออ นี่ นี่นี่นี่ เฮ้
เอ้ยกระจกพ่อเฮ็ด
ฮ่า ฮ่าน ปาดพี่น้องเอ้ย อุ้ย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  อึ๊บ ปาด มาดอกไงเปิดเจอแท้บัดนี้ ปาติโทปาติโท บุญอ่ะ ฮ่าพี่น้อง เฮ็ดดินเฮ็ดดิน ดอกงามๆอืม โอ้ยอันดอกนี้เอาบ่ได้ละเปื่อย ได้ดอกนึง
ครับหนูเก้าห้า ไม่ใช่ก็นี่สิ
ปาด พี่น้องพูด พูด ปูนพี่น้อง เนี่ยเออเป็นจีจีอยู่ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ เอ้ย เอ้ยพี่น้อง เอ้ย
มาเลยเด้อ
โอ้ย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  จีพี่น้องจี
มา
จีเฮ็ดไปไปปาดพี่น้อง เฮ็ดยังนี่ ฮะ โอ้ยเห็ดผึ่งอีหลี
มึงเหมือน เฮ็ดถึงนี่คือน้ำกงใหม่วะ
เนี่ย
ฮะ
เห็ดผึ่ง
ใส่เอามาเอามา
เห็ดผึ่งมันดอกไง ฮะ
เอามาเอามา
ไปหมอลำเดียซ่าเบิ่งก่อนพี่น้อง เนี่ย
อุ้ยเฮ็ดเผิงอีหลี
เห็ดผึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝังดินไปเนี่ย
ฮะ พอจัดการเลย เฮ็ดหยังพี่น้อง น่าคอยเบิ่งก่อน เฮ็ดกอบ่ โอ้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดอัน เฮ็ดยาง มียาง เกินเฮ็ดหยังเกาะ มาพี่น้องเฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังพี่น้อง
ฮะ
ว้าย
จักเฮ็ดหยังละไปเบิ่ง
ปาด ปาดปาดปาดเฮ็ดละโงกไง
ใส่อย่าบังอย่าบังอย่าบังกล้อง
เว้ย โอ้ยพี่น้อง ปาด เอ้ยก็คือสิโพดสิโพดแต่อีพ่ออีเมีย
ห้ามบังกล้องกันห้ามบังกล้องกัน
หามบังกล้องกันว่าซั่น
เบ้
เออ
ยเห็นแล้วงูเว้ย้
โอ ยพี่น้อง
ว่ามันเฮ็ดเขาไข่ อ้าวกระตาคือหมานเถอะวะ
ปาด ปา
เออเอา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 ดอกมันก่อนแม่เอาดอกมันก่อน
อ่ะ
เออเก็บเอาดอกก่อนเด้อ
เออ
เออปืดเวอร์ว่างอลังการพี่น้อง
ออดโพดโพ
เฮ้ย
มาด
บ่บานนี่
กระตาไม่ข่อยแห้งหมานคักบาทนี่กระตาใหญ่มันก็เลยต้องได้ดอกใหญ่ไง
บื้อ
อืม
มึงหมูมันแน่มีบ่
โอ้ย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 
มันน่าจะมีหมูเด้ปกติเฮ็ดอันเอาเอาเอาไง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 ขึ้นไงขึ้นมาสิฮัก
เอ้ย เอ้ย โอ้ย บ่มีใครเนี่ยบ่
เอ้ย
เคลียร์ละข่อยบาทนี่
คักเถอะวะ
โอ้ อา เฮ็ดละงก
พูนแม่นอีหยังพุ่นขาวๆ
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดไข่ข่อยเสียดายเด้
เอามาเด้อมาเด้อนั่นดอกนั้นตำปนได้
ดอกนี้ได้เนาะ
เออ
นี่
มาเลยมาเลย
ดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง
ดอกนี้ตำปนได้แซ่บ
เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้เบิ่ง
เอาได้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 ตำปนได้โอ้แซ่บเนี่ย
เอาอันนี้ก็ได้ ได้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 
หมาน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 พี่น้องหมาน
เออเฮ็ดข่อยมุนเอะแงะ พาดพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดหนังเฮ็ดหนังว่าคือเก่า อือ อุ้ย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  อืม อืม ดอกใหญ่ๆแข็งๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง อ่า อืม เนี่ย โอ้ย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 ลายแห้ง อึ๊บ อืม อืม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 โอ้ยมีหอดจีมันปะนี่ เอ้ย อึ๊บอืม นี่ เอ้ย ปาด ใหญ่ๆเลย อืม อ่าพี่น้อง อืม หมอลำเดือซ่าเพิ่นย่างไปทางพุ่นข่อยมาเห็นทางพี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  เอ้ย เห็ดหนางวนี่บางคนสิบ่กินเด้ มันขิวคือเห็ดเขาไข่นี่ล่ะ แต่ว่ามันหามา
เดี๋ยวไปทับอันเฮ็ดหนังโงกด้วย
มันอยู่นี่นี่ มัน ต้อง
เอาละ
เอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอีกดอกงามๆฮะพี่น้อง กระตายใหญ่เฮาหมานอีกคือเก่าพี่น้อง เออเกือบเต็มกระตาจูลู่เลยพี่น้องแค่แม่นเอากระตาน้อยมากนะบ่มื้อนี้ บ่พอใส่ <laughs> กันเอากระตาน้อยมากมื้อนี้บ่เฮ็ดบ่พอใส่แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้เฮ็ดละโงกเฮ็ดผึ่งเข่าเฮ็ดเข่าไข่ โอ้ยหลายแห้งพี่น้อง ได้แกงหม้อใหญ่แซ่บๆอีกแล้วค่ะพี่น้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทุกกำลังใจนะคะที่เขามารับชมคลิปนี้จนจบเนาะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกยอดการติดตามขอบคุณ ทุกการเข้ารับชมนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ ก็ช่วงนี้ก็สิหลายแต่คลิปหาเห็ดเนาะพี่น้องนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโชคดีมันมาสุขุสุขคนค่ะ